พบกันเช่นเคยค่ะ เมนูที่แม่อ้อยจะจัดไปทำบุญนะคะ นั่นก็คือปลาทูทอดน้ำปลานะคะ พอดีแม่อ้อยไปเดินตลาดไปเจอปลาทูนี่ค่ะ เป็นปลาทูแม่กลองแท้นะคะ นำไปควักไส้นะคะ นี่นะคะนำไปควักไส้ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำเสร็จ แล้วก็นำกระดาษทิชชู่ตัวนี้นะคะ มาซับตัวปลานะคะ มาซับตัวปลาให้แห้งเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปทอดนะคะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วเราค่อยนำไปทอดค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำปลานะคะ ที่จะทำน้ำราดนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำปลาอย่างดีค่ะ 4 ช้อนโต๊ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีจริงๆก็เป็นน้ำตาลทรายค่ะ ใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มทอดตัวปลาทูกันเลยค่ะ ทีนี้น้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วนะคะแม่อ้อยจะนำตัวปลาทูลงไปเลยค่ะ แล้วเวลานำปลาทูลงไปนะคะ อย่าเพิ่งไปคนเขานะคะ รอให้เขาร่อนกระทะขึ้นมาเองนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่อ้อยขอทอดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อค่ะ นี่เรามาทำตัวน้ำราดกันเลยนะคะ อ้อยใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ด้วยน้ำตาลนะคะ จะเป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บ หรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ แต่น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยจะหอมสุด ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แม่อ้อยขอเคี่ยวน้ำตาลก่อนค่ะ พอน้ำตาลเราได้ที่แล้วนะคะ แม่อ้อยใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ รสชาติก็จะออกเค็มๆหวานๆนะคะ หรือว่าใครอยากแต่งรสขึ้นมาอีกโดยการใส่รสดีก็ได้นะคะ แต่ของแม่อ้อยก็แค่นี้ก็อร่อยเลิศแล้วค่ะ โอเค ได้ที่ละ เนี่ยตัวน้ำปลาเขาหอมแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่เราไปเริ่มจัดจานกันเลยนะคะ นี่นะคะปลาทูที่แม่อ้อยทอดนะคะ สวยงามนะคะ ก็ทำตามวิธีที่แม่อ้อย บอกไว้อะค่ะ ควักไส้ออก แล้วก็ล้างทำความสะอาด เสด็จพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ ซับตัวปลาทูให้แห้งนะคะ ค่อยนำไปทอดนะคะ เวลาไปทอดก็ให้น้ำมันร้อนค่ะ แล้วค่อยเอาปลาลงไปนะคะ เสร็จแล้วห้ามคนค่ะ ให้ปลาเขาลอยขึ้นมาเองค่ะ ก็จะได้แบบสวยงามประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาราดตัวน้ำกันเลยค่ะ แค่นี้ก็อร่อยชนะเลิศแล้วค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หรือถ้าใครต้องการความเผ็ดก็ทำเป็นพริกน้ำปลากินคู่กับปลาทอดตัวนี้ก็ได้นะคะ อร่อยเลิศเช่นกันค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับปลาทูทอดน้ำปลานะคะ เมนูทำบุญของแม่อ้อยเช้านี้ค่ะ เช่นเคยค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Aroijung เขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ